คุณผู้ชมหน่อยลูก
สวัสดีครับ
กลับจากโรงเรียนแล้วหิว หิวมากๆป๊าป๊าซื้ออะไรมาให้
ให้ชาเซเม
อือหือ ไหนให้คุณผู้ชมดูสิ น่ากินเปล่าอู้น่ากินจังเลย ว้าวเอากินเยอะๆ ยันบ่อิ่มแม่จ๋าก็เลยเฮ็ดมันฝรั่งให้นะคะ ทอดใส่เนยใส่ผักชีลาวใส่เกลือนิดหน่อยเหมือนเดิมนะคะ หอมๆนะคะ แล้วก็ขนมปัง ถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวทำให้อีก โอเค กินให้หมดนะ
อือฮึ
โอเค ไปละ วันนี้ไปเล่นในสนามเปล่า
อือฮึ
เอาไซส์ออกนะ
อืออือ
โน
อือ
โอเค ไปละ เดี๋ยวมาม่าจะหาอะไรกินก่อน เอาอ๋อ อันนี้ขนมนี่ วันนี้มาม่าจะพาทำขนม โอเค
Leave it here.
ป๊าป๊าไปรับน้องอเล็กก็เลยแวะช้อปปิ้งด้วยนะคะ อือฮึ ตังเก็บป๊าป๊า เพิ่นซื้อ แวะไปซื้อไวน์เมื่อวานแม่จ๋าพายาไปซื้อไวน์ไวน์หมดนะคะ ยี่ห้อที่เคยกินนะคะ เคยดื่มกันนั่นแหละ ที่ นี่
Mama, you go to and Papa what?
หมด ป๊าป๊าก็เลยฝากไปหาซื้อมาสต็อกไว้ เดี๋ยวจะยาวทั้งปีใหม่ทั้งคริสต์มาสนะคะ
Mama,
แม่ จ๋าจะเฮ็ดขนม
Papa go alone or what, Papa?
อือฮึ โอเค กินให้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาม่าพาทำขนม โอเค
Mm-hmm.
ขนมที่จะเฮ็ดมื้อนี้ก็จะเป็นขนมใส่สับปะรดกวนเนาะ แต่ว่าคือ อ่า แม่จ๋าจะลองใส่สับปะรดกระป๋องกวนนะคะ ปกติแล้วก็เห็นเขาเจ้าใส่สับปะรดแท้ แต่ว่าเนื่องจากว่าสับปะรดแท้ของเราก็คือว่าอยู่นี่สับปะรดแท้ค่อนข้างจะแพงเนาะ หน่วยหนึ่งก็ตกเกือบประมาณสองยูโรนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบกระป๋อง แล้วก็เป็นแบบในน้ำเชื่อมอิหยังพวกนี้ก็จะแบบราคาถูกกว่า ดังนั้นแม่จ๋าก็เลยจะทดลองเอา อ่า สับปะรดกระป๋องมาเฮ็ดใส่สับปะรดกวนนะคะ แต่ว่าสับปะรดที่แม่จ๋าได้มามื้อนี้ก็เป็นสองแบบค่ะ แบบที่เขาเจ้าหั่นเป็นลูกเล็กๆ ชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็มีนะคะ แล้วก็สำหรับแบบนี้นะคะนี่ แต่ว่าเบิ่งสองแบบเนี่ยคือเขาจะสีแตกต่างกัน แบบกลมๆในสีเข้ม แต่ว่าแบบที่เขาสับมาแบบนี้แล้วคือสีเขาจะจางๆออกขาวๆนะคะ แต่ว่าอันนี้คือออกสีสวยงามมากๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะลองเฮ็ดนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าผลลัพธ์สิเป็นจั่งใดสำหรับการใส่สับปะรดกระป๋องกวนค่ะ สิ่งที่จะใส่ในการกวน อันนี้ก็จะเป็นเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะพี่น้อง แล้วก็สับปะรดแค่นั้นเลย แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงเพื่อว่าเพิ่มให้เวลาเรากวนแล้วนะขนมของเราจะมีสีสวยนะคะ ประมาณนี้เนาะ บ่มีหยังยากค่ะ ก็มีแค่นี้ที่แม่จ๋าใส่ ตอนแรกแม่จ๋าจะใส่น้ำตาลบ่หลายค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลนิดหน่อยไปก่อน เพราะว่าสับปะรดของเราเป็นสับปะรด เป็นสับปะรดกระป๋องนะคะ เขาจะมีรสหวานอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นคือแม่จ๋าก็จะค่อยๆเติมลงไปถ้าบ่หวานค่ะ พอเรากวนมาได้สักพักหนึ่งจะสังเกตเห็นว่าน้ำสับปะรดก็จะเริ่มออกมานะคะ แล้วก็น้ำตาลเริ่มละลายเขาจะมีน้ำเนาะ ที่แรกที่เห็นแม่จ๋ากรองน้ำออกก็เนื่องจากว่า อ่า เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำในกระป๋องอะที่เป็นน้ำเชื่อมอิหยังลงไปอะเขาจะเฮ็ดให้ยากต่อการกวนนะคะพี่น้อง ดังนั้นแม่จ๋าจะต้องกรองเอาแต่ชิ้นสับปะรดค่ะ เอาน้ำออกเอาไปไว้ถ้าดื่มหรือเฮ็ดน้ำปั่นสับปะรดอิหยังอย่างอื่นก็แล้วแต่นะคะ นั่นล่ะก็คือเราจะเอาแต่เนื้อสับปะรดแล้วก็บีบน้ำออกแหน่เพื่อว่าจะให้เขาแห้งๆนะคะ ดังนั้นเวลาเรากวนเขาจะบ่ได้กวนยากเพราะว่าเดี๋ยวน้ำเขาก็จะออกมา สับปะรดสดก็น่าจะเป็นคือกันค่ะเราต้องบีบน้ำออกก่อนนะคะ โอเคไส้ขนมของเราเย็นได้ที่แล้วประมาณนี้นะคะ
ใช่
แห้งเกินไปก็เดี๋ยวจะแข็ง
ใช่ ใช่
นี่ก็คือเวลาเรากินอ่าขนมเนาะกินใส่ก็จะมี
ใช่ ใช่ ใช่
ได้กินชิ้นของสับปะรดน้ำทาเลยลูกเอาทา ไม่ต้องใส่เยอะ
Mama use ta other one award.
ทาอันเดียวแล้วก็อย่าไปทาตรงนี้นะ ทาด้านนี้ ทาบนถ้วยนี่ ทาตัวตรงที่มีหนังสือไม่ต้องทานะลูก โอเค อย่างนั้นแหละ นั่นแหละ เสร็จแล้วป๊าป๊ากำลังจะเตรียม เตรียมของเพิ่นสิเฮ็ดสปาเกตตี้
I don't.
วันนี้พี่จ๋าจะมากินสปาเกตตี้ที่บ้าน ไม่ต้องทาเยอะนะลูก
I cannot pay
โอ้มามาเอาช้อนน้อยให้หนูดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึง
Mm-hmm.
อือหือทาอย่างนั้นแหละลูกไม่ต้องทาเยอะ โอเค เดี๋ยวมามาช่วยดีกว่า ทาก็จะกดแน่นๆ เดี๋ยวไส้จะได้ไม่ต้องหล่นออกอ่ะแล้วก็แปะเอาตัวหนังสือขึ้นมาที่เอา <laughs> ขอโทษที เอาวางเบาๆเดี๋ยวขนมจะหัก อือฮึประกบกันสวยๆอือฮึ ให้เสมอกันเลยลูก อือฮึสวยยัง เย้อย่างนี้แหละนั่นแหละ
Mm-hmm.
อือฮึ ป๊าป๊า try เอาดอท
Mm.
I know, I tried already.
อร่อยไหม
Mm-hmm.
อือหือ นี่ วางสวยๆลูกวางตรงนี้
And then
นั่นแหละ โอเค
we need to put here and then uh, in the here, Mama.
อือฮึ
Put up, up, okay?
อือฮึ
Yeah.
น่ะทำให้คุณผู้ชมดูด้วยนี่ ทาอย่างนี้ ขนมของเราเนี่ย ทาเข้าไปจับเบาๆนะลูกเดี๋ยวขนมหัก เดี๋ยวไม่สวย
Mama,
หืม
when I try this looking คุณผู้ชม they know what this is, okay?
อือฮึให้คุณผู้ชมดูด้วย
Mm.
เอากล่องไหมคุณผู้ชมดูด้วยขนมแบบไหนของหนูซื้อมา อือฮึ
Mm. Oh.
อือฮึ อันนี้เป็นขนมรสเนยนะคะพี่น้อง สำเร็จรูปมาแล้วนี่แบบนี้ จะเป็นแบบที่โรยน้ำตาลก็มีนะคะ แต่ว่าแม่จ๋าไม่อยากได้เพราะว่าขนมของเขาใส่ของเขาก็คือหวานอยู่แล้วนะคะนี่จะหอมๆเนย
Mm.
นะคะแล้วก็บวกความหวานของสับปะรดหอมสับปะรด เวลาเขากินเขาก็จะได้กินแบบ ยำกินแบบชิ้นสับปะรดพร้อมเนาะเฮ็ดกินเองคือดีงามค่ะ ถูกใจค่ะ ไปเห็นยาเฮ็ดมื้อนั้น นึกอยาก นี่ แล้วก็ปิดอย่างนี้
I do it, I do it.
เอาปิดสวยๆ อือหือ อย่าอือหือนั่นแหละอือหือ
Mama, we not need to make like this because they look like we make it alone or what? Hmm?
ทำให้มันสวยๆให้มันตรงๆอ่ะนะ เอ อ
Then it look like we kaufen or what?
อย่า
Mhm.
Uh-huh.
ทำสวยๆแล้วเหมือนเราซื้อพะนะ
Yes, Alex. Looks like not real.
อือหือ
Mm-hmm.
นี่เห็นไหมล่ะฝีมือเลยเหมือนแม่ค้าใช่ไหมล่ะ
Makam?
แม่ค้าเออนี่
Makam? I'm gonna show this one here.
นี่โอเค เอาเอาให้คุณผู้ชมดูเอาเอาอันนี้คืออะไรคะบอกคุณผู้ชมด้วย
I นั่นแหละ
อร่อยสับปะรดกวน
แต่ปลกวนนะ
ภาษาไทยเขาเรียกบักนัดกวน
ปักนักกวน
อือหือนั่นล่ะขนมใส่ใส่สับปะรดขนมใส่บักนัดของโปรดแม่จ๋าได้นี่เวลาซื้อมากินก็คือ
อืม
แม่จ๋าสิแกะขนมทิ้งแล้วกินแต่ใส่คันฮู้ว่าเฮ็ดง่ายปานนี้เฮ็ดกินเองแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย
Mama, why can't I take one here?
บ่ฮู้เนาะแต่ว่าคิดอยากอือหือ
Mama, why can't I take one here?
นี่ไงกินอันนี้นะลูกเหมือนกัน
But if he finish, Mama, if he finish, then we cannot make any more, Mama.
ตังเก็บป้าป้า ป้าป้าส่งกาแฟมาให้ป้าป้าจะลงมือทำสปาเกตตี้สปาเกตตี้อะไรป้าวัน
If Papa,
นี้
Papa, gib mir Sonnenbrille.
หืม
Gib mir Sonnenbrille, eine große, weil ich mal juckt kein Korn.
ป้าทำสปาเกตตี้อะไร คาโบโรเนเซ่วอ
Bolognese.
โบโรเนเซ่
Spaghetti, Spaghetti Bolognese. Mm.
อือหือเอาป้าป้าจิปอกหอมละแสบตาอีกเด็บบัดนี้
Wieso hast du mir keine so große Sonnenbrille mitgegeben?
Hast du oben angeschalten? Hm? Jetzt musst du auflaufen.
คือเขาซื้ออีหลีแหละ น้องเรียกว่า
Tut dich später, wenn es dann fertig ist.
ทำ สวยๆเหมือนเราซื้อเขาเลยสวยดี
Jetzt.
ชิมชิมอืมอร่อย
Oh.
อร่อยไหม
Ja, ja.
อืมบอกคุณผู้ชมนะอร่อยไหม
Ja, อร่อย
อุ้ยแซ่บพี่น้องเขาทา ชิมไหม
Mhm.
เป็นขนมโปรดเวลาซื้ออยู่เมืองไทยเนาะแม่จ๋าจะแกะแป้งออกแล้วกินแต่ใส่สับปะรดแม่จ๋ามักแบบหวานๆเปรี้ยวๆถ้าฮู้ว่าเฮ็ดง่ายปานนี้โอ้ยเฮ็ดกินโดนละพี่น้องเอ้ยแม่จ๋าก็สรรหาอยากกินขนมใส่สับปะรดเฮ็ดง่ายคักอืมเดี๋ยวสิเฮ็ดอีกติดใจเฮ็ดเป็นแล้ว
Mama, die ist schon kaputt gone.
อืม
Die ist schon kaputt.
อร่อย อืม
เอา
อ่ำ อร่อย อือฮึ ทำแล้วใส่ลงกระป๋องสวย
Kaputt hier, sie.
ๆจับเบาๆเอากระปุกแล้วให้ป๊าป๊ากินไป
Ja, Mama!
อืม เอาเห็ดก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าจะทำสปาเกตตี้ต่อนะคะ เปลี่ยนแผนค่ะพี่น้องขนมน้องอเล็กเอาไปกินหมดแล้ว <laughs> แม่จ๋าได้ซ้ำนี่ ก็เลยต้องยุติกันไว้ก่อนละเมื่อกี้โทรเช็คพี่จ๋าแล้วพี่จ๋าบอกว่าบ่ได้มามื้อนี้เพราะว่าเพิ่นเลิกงานค่ำเพิ่นเลยขอเปลี่ยนแปลงเพิ่นว่าขอโทษที่เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะมามื้อหลัง ทีนี้ป๊าป๊าก็เลยเก็บของที่เฮ็ดสปาเกตตีไปเก็บหมดแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้คือเดี๋ยวป๊าป๊าบอกว่าจะออกไปซื้อแป้งซื้อหยังนู่นนี่นั่นตอนนี้เพิ่นลงไปหาพิมพ์อยู่ห้องเก็บของอยู่กับน้องอเล็กแล้วก็เพิ่นจะเฮ็ดขนมปังเองนะคะนี่เหมือนที่โอมาทำเมื่อวานนะคะนี่ เขาจะเฮ็ดขนมปังแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอามาใส่ใส่เนาะแต่ว่าตอนนี้เก็บก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวเอาไปซื้อของมาเฮ็ดขนมปังกันค่ะ อันนี้เป็นแบบที่เขาจะเฮ็ดขนมอือฮึนี่แหละ
Mama und hier, hier.
เป็นต้นคริสต์มาสเป็นอะไร
Oh,
โอเค
everything for Christmas.
อือฮึมีพิมพ์แล้วมีพิมพ์แล้ว
Hello, hello. Hi, Luther.
Da ist kaputt.
ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา
Mm, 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 mm.
ขอควายเข้าหนา ไปซื้อของกลับมาแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็ว่าจะไปซื้อแต่แป้งสรุปแล้วก็คือ แวะตั้งสองร้านสามร้านค่ะพี่น้อง
Jetzt nur dem Wasser.
เดี๋ยวแม่จ๋าจะเฮ็ดขนมอันนี้ต่อนะคะ ส่วนน้องอเล็กกับป๊าป๊ากำลังซอยกันเฮ็ดขนมอยู่อีกด้านหนึ่งค่ะเอาช่วยป๊าป๊านะเดี๋ยวมาม่าทำตรงนี้
Will ich nicht, da müssen wir ein bisschen ein.
Oh, Mo. Bisschen weg.
Hast du vergessen, wieso nicht?
Mhm.
Nein, normale Keks. Aber ich habe ganze Woche der Pizza, Papa.
Mhm.
Mhm.
Und nachher außer mit dem Stern und rein.
เบาๆลูกเบา
Ich hab das gesagt, nicht an der Mitten.
This is better, this one.
ๆโอเค เอออย่างนั้นละหมุนหมุนอือหืออือหือนิ่งๆมือนิ่งๆโอเค พอแล้วค่อยๆเอาขึ้น เอาแก้วขึ้นอย่าแล้วก็ other one here next one
And die nicht ganz.
อย่า นั่นแหละอย่างนั้นแหละลูกอือหือ ซุปเปอร์เก่งมากๆอือหือแล้วก็ดึงแป้งขึ้น ดึงแป้งอันนี้ออก เออ ดึงแป้งอันนี้ออก อือ หือ
Papa not know how to use this.
เออ ช่วยกันลูกช่วยกันค่อยๆทำใจเย็นๆทำขนมใจร้อนไม่ได้กินแล้วนี่ อือหือ
Papa?
ไส้เหลือเยอะ ของมาม่าก็เสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวรอขนมป้าป๋า
Aber es auch ein kaputt, dann müssen wir das du auch
แม่จ๋าไม่ได้ใส่ใส่หลายเพราะว่าใส่ข้าวหวานค่ะพี่น้อง
oder?
ก็ คือถ้าคนกินอ่าหวานก็คือพอดีแหละ
Wenn eins kaputt. Und das geht besser, oder die Glas?
แต่ว่าสำหรับแม่จ๋าคือไม่ค่อยกินหวานก็เลย ก็เลยบ่ใส่ใส่หลายค่ะพี่น้องนี่ประมาณนี้ นะคะ
Warte, jetzt machen
เมื่อกี้ออกไปซื้อแป้งแม่จ๋าก็แวะซื้อของมาจัดตกแต่งต้นคริสต์มาสอีกค่ะพี่น้องก็ได้มานิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตแท้ค่ะ กินได้นะคะ ก็จะเอามาตกแต่งรอบๆต้นคริสต์มาสอย่างประมาณนั้นเนาะ
Oh! Ah, das selber aus.
ซึ่งแม่จ๋าจะตกแต่งเทียนวันแอดเวนต์อหย่างต่างๆ อีกหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ พี่น้องก็ค่อยๆเฮ็ดไปแล้วก็เดี๋ยวจะเฮ็ดให้ย่าพร้อมนะคะ
Papa,
wir. Mhm.
ähm,
Das Runde machen.
อือฮึ
Nicht so fest dran, passt schon, einmal drucken.
เอา แก้วหนูจุ่มลง เอาแก้วหนูจุ่มตรงนี้ลูก เอาแก้วจุ่มแป้งหน่อย แก้วจะได้ไม่ติด เอาแก้วจุ่มแป้ง อือฮึอย่าแล้วก็เอามาแปะตรงนี้ กะด้วย กะด้วย อือฮึนั่นแหละซุปปะ
โอ้โห
โว้ <laughs> ว้าวน่าอร่อยจังเลยขนมน้องเล็กนี่
โอ้ อือฮึ
อือฮึเก่งมากลูกสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะหนูทำอะไรนี่
I'm Cookie.
ทำคุกกี้
Und jetzt können wir nur ein Bo machen. Aber die runde Kuh schon in der Mitte, oder?
เฮ็ดไปอบไปค่ะกำลังปั้นกำลังตัดแต่งก็มีไอ้ในเตาอบก็มีค่ะ เสร็จจากอันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเฮ็ดขนมที่แบบว่าเฮ็ดจากบักพร้าวอีกอย่างหนึ่งนะคะ
Runde. Geht schon. Ganz auf Zeit.
Ist es schon ganz ausseit?
Mhm, nur mal. Okay,
อือฮึ
da noch ein.
Nee.
Mhm.
เบิ่งเสือ ติด ติดแป้ง
Äh.
เสร็จแล้วนะคะ อบแค่เท่าไหร่สิบนาทีเหรอปะ
Twelve minutes.
สิบสองนาที
No.
เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยงามหอมนะคะ แซ่บ
Weil die andere müssen wir,
อร่อยมาก อันนี้ป๊าป๊ากำลังจะเฮ็ด
weil Papa, mit der anderen müssen wir die,
อ่าในส่วนของบักพร้าวนะ
weil
คะ
die andere müssen wir mit der Rose ein, oder? Die, die, die andere.
มะพร้าวมะพร้าว ส่วนทางนี้หิว ขอกินมาม่าก่อนนะคะ <laughs> โอเค เฮ็ดก็ง่ายดีค่ะพี่น้อง แป๊บเดียวเอง นี่ ง่ายๆนะคะ ขนมฝีมือป้าป๋า ง่ายแล้วก็อร่อยด้วย
Oh, da ist ein Schale in.
อ่ะรีบกินของหนูลูกระวังหกขนมป้าป๋าเสร็จแล้ว อร่อยไหมลูก ได้สองกระป๋องค่ะ ได้สองกระปุก
Mama muss auch kosten.
หอมน่ากินมาก อืมอร่อยอ่ะ เหมือนที่ซื้อเลยอ่ะป๊า
Mm.
อืม อืมป๊าป๊าทำขนมเก่งแท้เนี่ย อืมอร่อย มากเลย
Look inside, Mama.
อืม
See?
เนี่ยมันข้างในข้างในเห็นไหมเนี่ย ข้างในนิ่มๆอ่ะเออ ข้างนอกแบบสีเหลืองหอม กรอบนิดๆอือ หือ
And then here, look like brown.
อร่อยมากเลย เดี๋ยวทำอีก <laughs> โอเค เดี๋ยวทำกินอีก น่าจะหมดในวันสองวันนี่แหละเนี่ยสำหรับมื้อนี้ก็ได้ขนมสามอย่างเลยค่ะพี่น้องใส่สับปะรดกวนแล้วก็ขนมมะพร้าวอันนี้แล้วก็ขนมอ่าคุกกี้ของเนยอ่าของป๊าป๊านะคะ เป็นสามอย่างซึ่งใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะพี่น้องแต่ละอย่างเฮ็ดง่ายมากๆนะคะก็ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจังไดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ของแม่จ๋าทุกคนนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับสับปะรดกวนที่เหลืออยู่คือแม่จ๋าบ่ได้ใส่ขนมปังต่อนะคะ เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นว่าเพิ่นเอาไว้ถ้ากินกับขนมปังค่ะ เพราะว่าเพิ่นชอบกินแยมนะคะ อันนี้ก็จะเปรียบเหมือนคล้ายๆว่าเป็นแยมสับปะรดไปในโตเลยค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย